ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ รถจดทะเบียนปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ คันนี้ผมเก็บสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับผมของเหลวเปลี่ยนให้ทั้งคันครับ ล้อหน้าซีลล้อยางตรงนี้เปลี่ยนใหม่ครับผม ซีลดุมล้อคอตั้ง ลูกหมาก ทำให้พร้อมใช้งานเลยครับ สีใบดันผมเก็บให้ใหม่นะครับ มีถลอกนิดหน่อยก็เลยเก็บสีให้ใหม่ครับชุดนี้ สีล้อก็ยังเดิมนะครับ ซีลคอตั้งเปลี่ยนให้เรียบร้อย รถเครื่องไม่เคยแกะครับเครื่องดีไม่ไอไม่ดันครับ เบาะสวย ยางหลังสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางหน้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้ผานหลังเป็นผานห้านะครับ ใบยี่สิบสี่นิ้ว ชุดท้ายครับ สวย เพลา พี ที โอ ยังสวยอยู่เลยครับผม ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ แขนกล้ามปูยังแข็งแรงดีครับ หลังคาเดิมไม่แตกนะครับผม กระทะเดิมสวย ชุดหลังไม่ผุนะครับ ไมล์ทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงครับผม กองไฮเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เหลือเปลี่ยนก็กองโซล่านะครับกับน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวจัดการให้ นี่ผมเก็บสีชุดดันให้เฉยๆครับ ตัวเดิมมาก็สวยอยู่ครับผม เครื่องเดิมไม่เคยแกะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ลูกหมากข้างนี้ใหม่ครับซีลล้อ คอตั้ง ลูกปืนเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ คันนี้เดือยหมูเดิมๆเลยนะครับผม เอ่อ น็อตเดือยหมูยังไม่เคยถอดเลยครับ น็อตตุ๊กตาครับผม แน่นครับ ท่านใดต้องการอุปกรณ์สองชิ้นสามชิ้นจัดให้ได้หมดนะครับผม L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ เครื่องเดินนิ่มๆครับเดินเรียบครับ ท่านใดสนใจนะครับผม แวะมาดูได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขึ้นไวนะครับไฮดรอลิก ท่านใดสนใจครับฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับผม จะรับเป็นสองชิ้นสามชิ้นจัดให้ได้หมดนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับ ดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ รถเช็คปรับสภาพให้พร้อมใช้งานท่านใดสนใจก็เชิญนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ